The Active ไทย พี บี เอส นะครับนำเสนอเอาไว้ตั้งแต่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ที่เคยพูดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องผิดไหมที่ไร้ศาสนา เมื่อถามว่าศาสนาจำเป็นอะไรต่อชีวิต งานเขียนที่คุณถาปกรณ์กำเนิดสิรินำเสนอเอาไว้นะครับ บอกว่าในสังคมปัจจุบันศาสนายังจำเป็นอยู่ไหม เมื่อคนรุ่นใหม่ตั้งคำถามถึงประโยชน์และความจำเป็นของศาสนาต่อชีวิต ข้อมูลจาก The Pew Research Center องค์กรที่วิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงทางศาสนาและผลกระทบต่อสังคมทั่วโลก ระบุว่าสถิติของคนไร้ศาสนาเพิ่มขึ้นจาก สามสิบห้า ล้านคนเมื่อปี สองพันแปด มาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านคนในปี สองพันสิบเก้า ครับ และคาดการณ์ว่าจะมีผู้ไม่นับถือศาสนาเพิ่มมากขึ้น โดยพบว่าคนรุ่นใหม่หรือคนที่มีอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปีทั่วโลกนะครับ เป็นกลุ่มที่ไม่นับถือศาสนามากกว่าคนกลุ่มอื่นๆในทุกมิติ หากดู สิบ อันดับประเทศที่มีผู้ไม่นับถือศาสนามากที่สุด ในเอเชียมีมากถึง ห้า ประเทศด้วยกันครับ คือจีน ญี่ปุ่น เวียดนาม เกาหลีใต้ และเกาหลีเหนือ สำหรับเกาหลีใต้ประเทศหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อคนรุ่นใหม่ในไทย มีผู้ไม่นับถือศาสนาถึง ยี่สิบสาม ล้านคน มีการวิเคราะห์ว่าการที่ประชาชนมีอิสระทางความคิด มีวัฒนธรรมการทำงานหนักและการแข่งขันสูง มีส่วนอย่างมาก ทำให้พวกเขาตัดสินใจว่า จะนับถือศาสนาหรือไม่ ส่วนในประเทศไทยกลุ่มคนไร้ศาสนาเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าร้อยละยี่สิบ สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากความผิดหวังกับบุคคลทางศาสนาครับ ในสังคมออนไลน์เริ่มมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับแนวคิดกลุ่มไร้ศาสนามากขึ้น รวมถึงข้อสงสัยถึงจุดเปลี่ยนของคนที่ปฏิเสธการนับถือศาสนา พร้อมข้อถกเถียงว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรหากไม่มีศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ในงานเขียนของ The Active เขาสะท้อนมุมมองที่มีต่อศาสนาท่ามกลางความก้าวหน้าของเทคโนโลยี กับ ถาปกรณ์กำเนิดสิริ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศาสนาในเกาหลีใต้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยภูมิศาสตร์เกาหลีอยู่ใกล้กับจีน ซึ่งจีนมีวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่มานาน ความคิดเรื่องปรัชญา ศาสนาของเกาหลีจึงรับมาจากจีน ศาสนาพุทธ ขงจื้อและลัทธิเต๋าได้แพร่เข้าสู่เกาหลีในปีคศสามร้อยสี่สิบสองครับ และศาสนาเหล่านี้ ได้เฟื่องฟูในเกาหลี จนมาถึงสมัยโครยอ ปีคศเก้าร้อยถึงหนึ่งพันสามร้อย ที่เป็นพุทธอยู่คู่กับขงจื้อ เขาบอกว่าเป็นคนละฝั่งกัน ขงจื้อเป็นคำสอนแนวจริยศาสตร์โจทย์หลักของขงจื้อไม่ใช่เรื่องของโลกหน้าเป็นเรื่องทำอย่างไรให้สังคมมีความสุข สังคมจะมีความสุขได้เมื่อทุกคนทำตามหน้าที่และบทบาทของตัวเอง ในเกาหลีครับ เขามองลัทธิขงจื้อเป็นแนวคิดที่เหมาะสมสำหรับการปกครองขณะที่พุทธเน้นเรื่องของนิพพานโลกหน้าศาสนาพุทธจึงจัดอยู่ในหน้าที่ในเชิงจิตวิญญาณจึงแยกกันอย่างชัดเจนอยู่ด้วยกันได้เพราะต่างฝ่ายต่างรู้จักขอบเขตของตนเอง แต่ปัญหามาเกิดตอนยุคโชซอนศาสนาพุทธไม่ได้รับความนิยมจริงๆอาจไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องศาสนาแต่เป็นเรื่องของการปกครองมากกว่าเชื่อว่าการทำบุญเยอะจะทำให้มีบารมีปกป้องประเทศหลังจบยุคโชซอนญี่ปุ่นเข้ามามีบทบาทและเนื่องจากญี่ปุ่นนับถือพุทธทำให้ศาสนาพุทธในเกาหลีกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งส่วนศาสนาคริสต์ที่ปัจจุบันได้รับความนิยมมากก็มาจากจีนเพราะจีนติดต่อค้าขายกับทางยุโรป พอพ่อค้าเข้ามาก็นำความคิดทันสมัยเข้ามาซึ่งศาสนาก็มาด้วยเมื่อเกาหลีส่งคนไปศึกษาที่จีนศาสนาคริสต์เริ่มแพร่เข้าคาบสมุทรเกาหลีเพราะคนเกาหลีที่เดินทางไปศึกษาเล่าเรียนที่จีนได้นำเข้ามาซึ่งศาสนาก็มาด้วยเมื่อเกาหลีส่งคนไปศึกษาที่จีนศาสนาคริสต์เริ่มแพร่เข้าคาบสมุทรเกาหลีเพราะคนเกาหลีที่เดินทางไปศึกษาเล่าเรียนที่จีนได้นำเข้ามา ซึ่งศาสนาคริสต์ในปัจจุบันค่อนข้างทรงอิทธิพลมาก สัดส่วนคนนับถือศาสนาคนไม่นับถือศาสนาและศาสนาใหม่ จากผลการสำรวจของกัลลับเกเรียในปี สองพันสิบห้า ซึ่งเขาจะทำซ้ำทุก สิบ ปีพบว่าคนเกาหลีที่นับถือศาสนาอยู่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และไม่นับถือศาสนาอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่น่าสนใจคือที่เกาหลีมีกลุ่มที่เรียกว่า ศาสนาใหม่ โดยศาสนาใหม่จะนำความเชื่อของเหล่าศาสนาเดิมอย่างคำสอนก็ไม่ได้ต่างจากพุทธหรือคริสต์เท่าไหร่แต่พยายามทำให้คำสอนของศาสนาเข้าได้กับชีวิตประจำวันของมนุษย์ศาสนาที่มีคำสอนลึกซึ้งไกลจากชีวิตคนเหล่านี้จะไม่ชอบครับ เขาบอกว่าในเกาหลีที่ดังๆตอนนี้จะมีวอนบูดิซึมซึ่งจะไม่ยุ่งการเมืองแนวคิดหลักคือศาสนาจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อคำสอนของศาสนาทำให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตคน ตอนที่ตั้งศาสนาสิ่งแรกที่เจ้านิกายทำคือการสร้างเขื่อนกั้นพื้นที่ไม่ให้น้ำท่วมและทำพื้นที่ให้เป็นที่เพาะปลูก ต้องการทำให้ชีวิตคนดีขึ้นต้องการทำให้ชีวิตคนดีขึ้น การช่วยเหลือกันเพียงแต่ไม่ได้สอนในกระดาษแต่ทำให้เห็น สิ่งที่น่าสนใจเกาหลีเป็นประเทศที่คนไม่นับถือศาสนาเยอะ เวลาพูดเรื่องไม่นับถือศาสนาต้องแยกให้ละเอียด ถ้าบอกไม่นับถือศาสนาสามารถแบ่งได้สามแบบ แบบที่หนึ่งประจักษ์นิยม หากศาสนาสอนเรื่องพระเจ้า คนกลุ่มนี้เชื่อว่าหากมีจริงจะต้องสัมผัสได้ หากพระเจ้ามีจริงพิสูจน์อย่างไรให้ส่งมาตรงนี้หน่อย คนกลุ่มนี้เลยรู้สึกว่าของที่พิสูจน์ไม่ได้ไม่มีจริง เราจะเชื่อทำไม หรืออาจจะเรียกว่าพวกวิทยาศาสตร์ก็ได้ นั่นคือกลุ่มที่หนึ่งนะครับ กลุ่มที่สองกลุ่มบางคนที่ไม่มีศาสนา พอถามว่าทำไมไม่มีศาสนา เขาย้อนถามว่าประโยชน์ของศาสนาคืออะไร คนกลุ่มนี้เขามองว่าตั้งแต่ตื่นจนเข้านอน ไม่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาเลย คนกลุ่มนี้มองว่าไม่เห็นจำเป็นต้องมีศาสนา ไม่ได้แอนตี้ว่าต้องพิสูจน์ให้ได้ หากมีประโยชน์ก็รู้สึกโอเค แต่เมื่อไม่ได้มีประโยชน์ในชีวิตเขาเลย ทำไมต้องไปให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ ปัญหาเหล่านี้ทำให้สะท้อนว่า ศาสนาไม่ได้มีนัยยะสำคัญต่อมนุษย์ ภายใต้ระบบเศรษฐกิจที่ศาสนาไม่มีประโยชน์ต่อชีวิตคน ทำให้ศาสนายิ่งห่างไกลทวีคูณ แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่มีศาสนาเป็นคนชั่ว นั่นคือข้อที่สองครับ แต่นี่ข้อที่สามเขาบอกว่า หากยกตัวอย่างเรื่องแฟน คนกลุ่มแรกบอกว่า เขาไม่ต้องการมีแฟน ชีวิตอยู่ได้โดยการซื้อแบรนด์เนม การเที่ยวเมืองนอก แฟนไม่ได้เป็นสิ่งจำเป็น คือเป็นพวกที่ไม่เอาเลย กลุ่มที่สองชีวิตต้องการแฟน แต่แฟนต้องเป็นคนนี้เท่านั้น คนอื่นไม่ได้ กลุ่มที่สามคือกลุ่มคนต้องการแฟน แต่แฟนเป็นใครก็ได้ ที่อยู่ด้วยแล้วชีวิตมีความสุข มีประโยชน์ในชีวิต มีคำถามว่าถ้าไม่มีศาสนาแล้วใช้อะไรเป็นสิ่งยึดเหนี่ยว เชื่อว่าหลายคนตั้งคำถามนี้ คนที่ตั้งคำถามนี้เป็นคนที่มีความคิดว่ามีเพียงศาสนาเท่านั้นที่จะเป็นหมุดหมายในชีวิตมนุษย์ได้ สิ่งอื่นในโลกนี้ไม่มีอะไรที่มีค่าเลย การตั้งคำถามนี้สะท้อนให้เห็นว่าคนถามมองว่าศาสนาเป็น the only one choice การที่บอกว่าต้องมีศาสนาอันนี้ผิดไหม คำตอบคือไม่ผิด แต่ว่าถูกไม่หมด อย่าลืมว่ามีตัวเลือกที่สามคือต้องการสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของฉันเป็นอะไรก็ได้ ปัญหาของเกาหลีเวลาคนบอกว่าไม่มีศาสนาค่อนข้างคาบเกี่ยวกับ หนึ่ง ไม่เอาเลย กับสองที่เขาอาจจะมองว่าไม่มีประโยชน์ในชีวิตเขา ผลการสำรวจของเกาหลีใต้เด็กรุ่นใหม่มีการศึกษามากขึ้น สังคมเกาหลีมีความเร่งรีบ แข่งขันทำงานทำให้ไม่มีเวลาไปทำพิธีกรรมทางศาสนา ที่คนรุ่นใหม่ไม่เชื่อศาสนา ไม่ได้มาจากการที่เขาศึกษาปรัชญามาแล้ว และรู้สึกว่าไม่ใช่ แต่หากไปถามเขา เขาจะตั้งคำถามกลับมาว่า ศาสนาจำเป็นอะไรต่อชีวิตเขา เซนส์หรือความรู้สึกของการตัดสินว่า no หรือว่า yes ไม่ได้อยู่ที่การถกเถียงในเชิงปรัชญา แต่เป็นการตั้งคำถามว่า ถ้ามีสิ่งนี้แล้วสิ่งนี้มีประโยชน์อะไรกับฉัน หากไม่ใช่ศาสนาแล้วอะไรจะมาเยียวยาจิตใจ อะไรก็ได้ที่เขาชอบ บางสิ่งที่เขาให้ค่า คนที่ชอบธรรมชาติก็ไปซื้อเรือ พายเรือเก็บขยะ เขาก็มีความสุขดี เขายึดเหนี่ยวจิตใจด้วยการรักธรรมชาติของเขา จากงานวิจัยสังคมที่มีระบบสาธารณสุขดี มีความเท่าเทียมกันสูง คนในสังคมนั้นยิ่งมีแนวโน้มที่จะไม่นับถือศาสนาเพิ่มขึ้น สังคมที่ชีวิตคนไม่แน่นอน คนจะเคร่งครัดศาสนา สามารถตอบได้เลยแบบไม่ต้องอิงทฤษฎีครับ ศาสนาเป็นการให้ความหวังในโลกหน้า ปัญหาของศาสนาหากไม่ปรับตัว เรื่องของโลกนี้ศาสนาตอบไม่ค่อยได้ ถ้าศาสนาปรับตัวให้คนในสังคมนั้นเห็นได้ว่า ศาสนามีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณ การที่นับถือศาสนาอาจจะทำให้สิ่งที่ดีอยู่แล้ว ยิ่งดีขึ้นไปอีก ศาสนาจะได้ไม่ถูกมองว่าไม่จำเป็น แต่ถ้าศาสนาสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเอง ในฐานะของการเป็นการค้ำประกันชีวิตในโลกหน้า ถ้าคนอยู่ในระบบสวัสดิการดีแบบนี้ ศาสนายิ่งไม่จำเป็น งานวิจัยโดยพิปป้า นอริส และโรนัลด์ อิงเกิลฮาร์ตเปิดเผยนะครับบอกว่า ยิ่งสังคมมีระบบสาธารณสุขดี มีระบบกระจายอาหารดีที่อยู่อาศัยเพียงพอความยากจนต่ำ มีความเท่าเทียมกันสูง คนในสังคมนั้นก็ยิ่งมีแนวโน้มสูงที่จะไม่นับถือศาสนา ความเป็นอยู่แร้นแค้นและมีความเสี่ยงจะเสียชีวิตสูง คนมักจะยิ่งเคร่งศาสนา เรียกได้ว่าไม่มีความมั่นคงในชีวิต คนก็จะเคร่งครัดศาสนามากขึ้น ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรหรือไร้ศาสนา เราควรที่จะมองสิ่งสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นศาสนาหรืออะไรก็ตามต่อชีวิตอย่างไร มองว่าศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี ไม่ใช่วลีที่เขาพูดตามๆกันมา ถ้าไปศึกษาจะพบว่าแต่ละศาสนาจะมีคำสอนในเชิงปรัชญาลึกซึ้งที่ต่างกัน แต่ในมุมจริยศาสตร์ไม่มีศาสนาไหนที่สอนว่าการฆ่าคนแล้วเป็นสิ่งที่ดี ให้อยู่ด้วยกันในสังคม ไม่เช่นนั้นสังคมไปไม่รอด ถ้าจับประเด็นนี้แล้ว ถามว่าศาสนาจำเป็นไหม อันนี้ก็จำเป็น คืออย่างน้อยก็เป็นสิ่งหล่อเลี้ยงจิตใจให้คน เป็นพลังในเชิงอ่อนทำให้คนตระหนักได้ว่า ความดีงามเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตมนุษย์